วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะพาพวกเรามาคำนวณ งานฝ้าแล้วกันนะคะ งานฝ้านะคะก็จะ มีหลายแบบด้วยกันในการทำฝ้าก็จะมีฝ้าแขวน ฝ้าฉาบเรียบนะคะ แล้วก็ ฝ้าหลุมใช่ไหมแต่หลุมกับฉาบเรียบเนี่ยวิธีการทำเขาก็จะเหมือนกันอุปกรณ์ก็จะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ฝ้าแขวนสิ่งที่แตกต่างจากฝ้าฉาบเรียบอย่างชัดเจนก็คือขนาดใช่ไหมเราอาจจะเคยเห็น ตามบ้านบางบ้านนะตอนนี้ก็ใช้ ฝ้าแขวนอยู่นะคะแต่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็จะนิยมฝ้าฉาบเรียบส่วนใหญ่เพราะว่า ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะคะแต่ว่า เรื่องการซ่อมแซมการบำรุงรักษาก็ต่างกันออกไปนะคะทีนี้ สิ่งที่เราจะใช้ประกอบในการคำนวณงานฝ้านะคะก็จะมี แบบแปลนพื้นนะคะแปลนพื้นก็จะเป็นตัวที่ เราเอาไว้คำนวณ พื้นที่ของงานฝ้าที่เราจะใช้นะคะแล้วก็ดูว่า ห้องแต่ละห้องนะคะเขาใช้ฝ้าชนิดไหนนะคะ ต่อมา ก็คือรายการประกอบแบบนะคะให้เรามาดูที่ งานฝ้าเพดานนะคะ ถ้าใช้ C1 นะคะเป็นแผ่นยิปซัมบอร์ดหนา 9 มิลนะคะ <coughs> หนา 9 มิล ฉาบรอยต่อเรียบนะคะ ฉาบรอยต่อเรียบ แล้วก็ทาสีน้ำอะคริลิกอันนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าใช้ฝ้าฉาบเรียบนะคะส่วน C2 เหมือนกันเลยใช้ยิปซัมบอร์ดนะ9 มิลแต่เป็นชนิดทนความชื้นค่ะชนิด ราคาของฝ้าธรรมดานะคะฝ้าทั่วไปที่ใช้ในบ้านกับฝ้าที่ใช้ภายนอกหรือใช้ในห้องน้ำราคาก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะเหลือจะไม่นิดขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อของเขาด้วยนะคะแล้วก็ วัสดุต่างๆแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาดูการคำนวณนะคะ เราจะแบ่งการคำนวณ ออกเป็น2ตัวก็คือการคำนวณ C1 กับ C2 C ตัวนี้ไม่ได้เป็นคอลัมน์นะคะ C ตัวนี้แทนฝ้านะคะ ceiling นะคะที่แปลว่าฝ้าเพดานนะคะ ก่อนที่เราจะไปคำนวณได้นะคะเราต้องมาหา พื้นที่ของฝ้าเพดานก่อนนะคะเรามาเช็คกันนะคะว่า มีคนมาขายของนะคะ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบก่อนว่า เดี๋ยวฟังขายข้าวปุ้นไข่ปิ้งก่อนนะคะ ไม่รู้เสียงเข้าไปข้างในไหมแต่ดังมาก เรามาคำนวณพื้นที่ก่อนดีกว่าว่าบ้านเราเนี่ยใช้ C1 เป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ C2 เท่าไหร่ ทีนี้เนี่ย C3 ตรงระเบียงเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่มีบอกมานะคะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยแม้ว่าในบ้านเรามี C1 และ C2 อาจารย์จะสอนคำนวณแค่ C เดียวนะคะ เพราะว่าวิธีการคำนวณเขาเหมือนกันนะคะ ฝ้าฉาบเรียบ C1 C1 นะคะอันนี้ C2 แสดงว่าห้องครัวกับห้องน้ำนะคะ ใช้ C2 ห้องรับแขกกับห้องนอนใช้ C1 นะคะ เพราะว่าไม่มีความชื้นแล้วก็ไม่มีไออะไรมารบกวนนะคะ ยกเว้นหลังคาบ้านเราจะรั่วนะคะ <laughs> น่าจะชื้นอยู่ เราหาพื้นที่อาจารย์จะให้หายาวทีเดียวเลยนะคะ ห้องรับแขกกับห้องนอนนะคะ ตรงนี้นะคะ dimension เขาคือ 4 เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวก็คือ 8 เมตรนะคะ ก็เป็น C1 เท่ากับ 4 คูณ 8 ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขทุกขั้นตอนนะคะ เพราะว่า <laughs> เคยพาคิดเลขผิดจาก 19 เป็น 20 แล้วก็เตลิดไปเลยยาวไปนะคะ เมตรคูณเมตรนะคะ ได้เมตรกำลังสองหรือตารางเมตรนะคะ หรือตารางเมตรนะ เมื่อเราได้ตารางเมตรที่เราจะคำนวณแล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูมาตรฐานนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ขอเขียนไว้หน่อย งานฝ้าไม่ใช่งานผ้านะคะ งานฝ้า <laughs> ยิ่งเขียนยิ่งเลวร้ายเดี๋ยวนะ งานฝ้า ฉาบเรียบนะคะ อาจารย์จะขอยึดมาตรฐานการคำนวณนะคะ ตามเว็บนี้แล้วกันนะคะ One Stock Home นะคะ เป็นงาน ฝ้าฉาบเรียบนะคะ เขาก็จะมี รูปอุปกรณ์ให้เราดูนะคะว่าแต่ละอย่างมันเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าเวลาเราเห็นฝ้าเนี่ยเราก็เห็นแค่แผ่นยิปซัมไปแล้วนะคะ หรือว่าเป็น แผ่นฝ้าที่ถูกปกปิดไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยรู้เนาะ อันนี้รูประบบโครงคร่าวนะคะ ก็คือเป็นโครงสร้างก่อนที่จะติดแผ่นยิปซัมเข้าไปนะคะ ก็จะประกอบด้วยโครงคร่าวนะคะ หรือช่างจะชอบเรียกว่า C-line นะคะ C-line เราก็เอาพื้นที่คูณด้วย 0.92 ได้เลยนะคะ ก็จะได้จำนวนโครงออกมานะคะ แต่ C-line เขาก็จะมีขนาดของเขานะคะ มีความหนา ของเขาอยู่นะคะ ซึ่ง เราก็ถ้าเราไม่รู้เนาะ เราก็ แบบบางแบบเขาไม่ได้มีบอกนะคะ เขาไม่ได้มีบอกละเอียดขนาดนั้น เราก็ขึ้นอยู่กับช่างนะคะ บางทีเนี่ย ช่างหรือวิศวกรที่ผู้ควบคุมหน้างานนะคะ เพราะว่าน้ำหนักของยิปซัมเขาก็จะมีน้ำหนักของเขานะคะ เขาจะมีขนาด 9 มิล 10 มิล 12 มิลนะคะ น้ำหนักก็เหมือนกันกับ เวลา คานรับน้ำหนักแบบนี้นะคะ ถ้ารับน้ำหนัก ที่มากขึ้น ความหนาของ C-line ก็ควรที่จะต้องทำไม มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นโครงข้าวริมนะคะ แล้วก็คลิปล็อกนะคะ ตัวต่อโครงค่ะ แล้วก็ชุดแขวน ทีนี้จำนวนพื้นที่ที่เขา ให้เรามาคูณต่อหน่วยพื้นที่เนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีผลกับ ความหนาหรือสเปคของมันนะคะ คุณสามารถคำนวณไปก่อน แล้วก็ เมื่อคุณทราบสเปคว่า คุณจะต้องซื้อขนาดเท่าไหร่นะคะ คุณก็เอาจำนวนนี้ไปซื้อได้เลยนะคะ ทีนี้แผ่นยิปซัมบอร์ดนะคะ ด้านแผ่นยิปซัมเนาะ แผ่นยิปซัมก็จะอย่างที่อาจารย์บอกก็จะมีความหนาตั้งแต่ 9 มิลไปจนถึง 12 นะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าอาจารย์ ที่เขานิยมนะคะ แล้วก็ที่อาจารย์เคยซื้อก็จะเป็น 9 ถึง 12 โดยส่วนใหญ่ อาจจะเป็นบ้านเราหลังน้อย ไหม <laughs> นะคะ แล้วก็สกรูยิงแผ่นค่ะ สกรูเหมือนกัน ความลึกนะคะ ความยาวของสกรู ก็ต่างกันด้วยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความหนาของแผ่นยิปซัมเรานะคะ ต่อไปเป็นปูนฉาบค่ะ ปูนฉาบ ฉาบเพื่อ ปิดรอยต่อนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงาม หลังจากฉาบเสร็จก็ต้องขัดใช่ไหม ขัดแล้วก็ลงสีประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นขอบลาดนะคะ ขอบลาดก็คือเวลา เข้ามุมอะไรต่างๆนะคะ เก็บความเรียบร้อยของงานนะคะ เดี๋ยวจำไม่ได้เนาะอาจารย์ เราก็จะมีสุดท้ายชุดแขวนนะคะ ชุดแขวนก็คือ ตัวประกอบ นั่นแหละ ชุดแขวนก็คือตัวประกอบ จะอธิบายว่ายังไงดี นะ <laughs> เขาก็จะมี ชุดแขวน แล้วก็มีซีไลน์ พวกเนี้ยไปติดตั้งใช่ไหมคะ ก่อนที่จะติด เขาจะติดตั้งชุดแขวนไป ติดตั้งชุดแขวนไปเสร็จนะคะ ก็จะติดตั้งพวกซีไลน์ข้าวริมติดตั้งซีไลน์โครงข้าวริมนะคะ คลิปล็อกตัวต่อโครงทั้งหลายพวกนี้เขาก็จะติดตั้งเข้าไป แบบนี้เนาะ แต่ช่างบางคนที่อาจารย์เคยให้มาทำที่บ้านพระครูให้นะคะ เขาก็ ไม่ได้ใช้ชุดแขวนนะเนาะเขาก็ใช้แค่ ริมนะคะซีไลน์แล้วก็คลิปล็อก ตัวต่อโครงอาจารย์ ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนให้อาจารย์นะคะ แต่ว่าก็ผ่านมา ปีหนึ่งแล้วมันก็ยังไม่เป็นอะไรนะก็ <laughs> ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ หรือนะคะถ้าอาจารย์เข้าใจผิดนะคะ พวกเรา <laughs> สามารถ ทักมาคอมเพลนได้นะคะ เพราะว่างานฝ้า ตอนอาจารย์ทำงานเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้ไปอยู่ ควบคุมงานฝ้าเพดานนะคะ ก็ควบคุมระบบโครงสร้างอย่างเดียวเนาะ แต่อาจารย์จะสอนเราคำนวณ ทั้งหมดตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ง่ายไหม คือเราแค่จะต้องรู้ว่าฝ้าที่เราทำมันเป็นฝ้าชนิดไหนนะคะ แล้วก็ หามาตรฐานที่เขาเจอ ซึ่งมันเลขมันอาจจะต่างกันที่หลักทศนิยมแต่ไม่ได้ต่างกันมาก เวลาเรามาทำหน้างานจริงๆนะคะ มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู C line นะคะ คุณ เมื่อกี้นะคะเราคำนวณ เมื่อกี้เราคำนวณ พื้นที่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาหา C line มาหาอุปกรณ์พวกนี้ได้เลยนะคะ เขาบอกว่าให้เอาพื้นที่คูณด้วย 0.92 นะคะ ก็จะได้จำนวนโครงข้าว C line นะคะ พื้นที่ก็คือ 32 ตารางเมตรนะคะ เมื่อกี้คูณด้วย 0.92 นะคะ เลขที่ออกนะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนโครงข้าว C line แต่ C line เขาขายเป็นเมตร เขาขายที่ความยาวเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจว่า 3 หรือ 1 เมตร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อาจารย์ก็ไม่อยาก พูดอะไรผิดๆไปเนาะ เดี๋ยวพวกเราจำแล้วก็ จำผิดไปเลยนะคะ C line ปกติแล้วขายที่ 4 เมตรต่อเส้น ใช่ไหม ปกติเขาบอกว่าขายที่ 4 เมตรต่อเส้นนะคะ เราก็ อยากรู้ว่าใช้กี่เส้น อันนี้เนี่ยที่เราหารออกมานะคะ เราก็จะได้ ไม่ใช่หารคูณ ได้ 29.44 นะคะ สมมุติปัดไปเป็น 30 เนาะ มันต้องได้ความยาวมาเป็นต่อเมตรดิ ใช่ไหม 0.0 เนี่ย เราไม่เห็นสูตร คืออาจารย์ไม่ได้ดูสูตร สูตรก่อนหน้านะคะ มันจะ ถ้าเขาใช้เท่ากับจำนวนแสดงว่า เขาต่อความยาว 4 เมตรมาแล้วนะคะ โครงข้าวตัว C แต่เขาไม่ได้บอกเราว่า C line เขาใช้กี่เมตรอะ น่าจะเหมือนกัน ที่เขาเอา 3 เมตรมาแล้วนะคะ แสดงว่า เขาใช้ มันเป็นต่อความยาว 4 เมตร 0.9 เนี่ยคือต่อความยาว 4 เมตรนะคะ แสดงว่า ใช้ทั้งสิ้น 30 เส้นนะคะ โครงข้าวริมเหมือนกัน ก็ได้เท่ากับ 32 คูณ เอ๊ะ ใช่ไหม 4 18 32 นะคะ ได้ 32 คูณด้วย 0.32 เท่ากับ 10.24 นะคะ โครงข้าวริมนะคะ โครงข้าวริมมันเป็นชิ้นนะคะ ก็ประมาณ 11 ชิ้นนะคะ แต่เวลาไปซื้อเนี่ยเราก็ ควรเผื่อ ช่างทำพลาดบ้างนะคะ อาจารย์เคยใช้สูตรนี้แหละในการคำนวณไปซื้อให้เขา แล้วก็ เผื่อมา 2-3 เส้นนะคะ เพื่อ บางทีช่างก็ผิดพลาดได้นะคะ ช่างที่มาทำให้อาจารย์ ก็ไม่ได้ professional มากนะคะ คลิปล็อกนะคะ 2.63 คูณ 32 ค่ะ ได้เท่ากับ 84.16 นะคะ ก็ชิ้นนะคะคลิปล็อก โดยประมาณก็คือ 85 สุดท้ายก็คือ ตัวต่อโครงค่ะ เหมือนกันเลย 32 คูณ 0.92 หรือประมาณ 30 ตัวนะคะ ชุดแขวน เราก็ 32 32 คืออะไร 32 คือพื้นที่ ของ พื้นที่ที่ใช้โครงฝ้าฉาบเรียบนะคะ ที่เราคำนวณมาจากแปลนพื้นเมื่อกี้เนาะ ยังจำได้ไหม 27.84 หรือประมาณ 28 ชุดนะคะ ต่อไปเป็น แผ่นยิปซัมนะคะ แผ่นยิปซัมบอร์ด ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าขนาดที่เขาใช้ในการคำนวณเนี่ยเป็นขนาดแผ่น <coughs> แผ่นขนาดเท่าไหร่นะคะ แผ่นยิปซัม ไม่บอก แต่โดยปกติแล้วก็จะใช้ขนาด 60 คูณ 120 นะคะ ก็ หรือถ้าแผ่นยิปซัมบอร์ดเราไม่ต้องคูณ 0.37 แบบเขาก็ได้นะคะ ให้เราดูขนาดของแผ่นยิปซัมบอร์ด สมมุติว่าบ้านอาจารย์จะใช้ 60 คูณเมตร 20 นะคะ เราก็เอาพื้นที่ของแผ่นยิปซัมนะคะ เหมือนกันกับการหางานกระเบื้องนะคะ เราหาพื้นที่ของแผ่นยิปซัมค่ะ อันนี้ต้องเป็น 0.6 ขอโทษ อันหน้าเป็นเซน อันหลังเป็นเมตร 0.72 นะคะ อันนี้เป็น 0.72 ทีนี้เราไม่ทำเหมือนเขาก็ได้นะคะ 1 แผ่นใช้ อันนี้คือขนาดของยิปซัม 1 แผ่น ยิปซัม 1 แผ่นนะคะ คือ 0.72 ที่เราอยากรู้ว่าบ้านเราเนี่ยจะใช้ยิปซัมขนาด 0.6 คูณ 1.2 เมตรเนี่ย กี่แผ่น ให้เราเอาพื้นที่นะคะ หารด้วยขนาดของแผ่นยิปซัม 1 แผ่น อันนี้อาจารย์ใช้วิธีการหาแบบเดียวกับการหางานกระเบื้องนะคะ ว่าใช้กระเบื้องกี่แผ่น ก็ใช้ประมาณ ใช้มันจะเป็นเศษนะคะ ประมาณ 45 แผ่น ถ้าแบบนี้เนี่ยเราต้องซื้อเผื่อมาให้ช่างตัดเข้ามุมตัดอะไรด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้แผ่นเล็กกว่านี้ ก็เราก็ขนาดความกว้างคูณความยาวของแผ่นยิปซัมนะคะ มาคูณกัน แล้วก็เอาพื้นที่บ้านทั้งหมด พื้นที่เพดานบ้านนะคะ ที่จะใช้ชนิดฝ้าชนิดนี้นะคะ ไปหารด้วยพื้นที่ของแผ่นยิปซัม 1 แผ่นแบบนี้นะคะ สกรูในการยิงแผ่นเขาบอกว่าให้เอาพื้นที่คูณด้วย 14.7 ค่ะ ก็ 32 คูณ 14.7 นะคะ ก็จะได้จำนวนออกมานะคะ 32 คูณ 14.7 ใช้ 470 ตัวค่ะ เราก็ประมาณไป เขาจะขายให้เราไหมเนี่ย 471 ตัว ไม่นะคะ โดยปกติเขาก็จะขายถุงละ 50 ถุงละ 50 ตัว ถุงละ 100 ตัว ถุงละ 200 ตัว 300 ตัว ประมาณนี้นะคะ พวกเราก็ กะเอานะ เป็นการซื้อเผื่อมาไว้เลย เพราะมันอาจจะต้องเสียบ้างอยู่แล้วนะคะ ของแบบนี้ ต่อไปเป็นปูนฉาบนะคะ ปูนฉาบเขาบอกว่าให้เอาพื้นที่คูณ 0.021 นะคะ เราก็ตามเขาไปเลย พื้นที่ก็คือ 32 ตารางเมตรที่เราคำนวณมาในตอนต้นนะคะ ได้ 0.672 หน่วยออกมาเป็นถุงนะคะ เหมือนเดิมเขาไม่ซื้อให้เรา <laughs> เขาไม่ขายให้เรานะคะ เราก็ ประมาณ 1 ถุง เชื่อไหมว่าช่างบางคนใช้ไม่พอนะ เราคำนวณออกมาได้ถุงหนึ่งใช่ไหม แต่ ช่างใช้จริงๆ 2 ถุงแบบนี้ก็มีนะคะ ก็ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีอะไรผิดพลาดไปอาจารย์ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องฝ้าเพดานเนี่ยอาจารย์ก็ ไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะคะ แต่ในการคำนวณสอนคำนวณอะไรเงี้ยก็พอได้ แต่ถ้าเกิดจะให้อธิบายขั้นตอนการ ประกอบฝ้าเพดานเป็นลำดับขั้นเลยอะไรเงี้ย อาจารย์ ยังไม่เคยไปนั่งดูช่างประกอบฝ้าทีละขั้นตอนนะคะ แต่ว่า ไอตอนเรียนเนี่ยเราก็เคยเรียนแหละ ทุกคนเวลาเรียน ไม่มีใครมองภาพออกจนกว่าที่จะเจอของจริงจริงๆนะคะ